คุณจำไว้นะ ถ้าคุณจะเปิดร้านน้ำแล้วไม่ศึกษาสามอย่างนี้ คุณจะไม่มีโอกาสคืนทุนได้แน่นอน อย่างข้อที่หนึ่งนะครับทำเลควบคู่กับกลุ่มเป้าหมาย มันมีความสำคัญยังไง เพื่อนๆรู้ไหมครับ ก็คือ กลุ่มเป้าหมายของเรา ถ้าเรามองกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มไหน มันจะมีผลต่อเงินทุนที่เราจะลงทุนไปนะครับ ในการเปิดร้าน อย่างเช่น ถ้าเราจะขายน้ำในตลาดนัด ก็จะใช้ทุนอีกประมาณนึง เราจะไปขายหน้าโรงงาน ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเราก็จะมีช่วงเวลาที่เขา เข้างานเลิกงานอะไรแบบเนี้ย ถ้าเราไปขายในลักษณะนั้นก็จะ อาจจะ เวลาในการขายมันอาจจะน้อยนะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้าช่วงเที่ยงช่วงเย็น ซึ่งช่วงเวลาต่างๆเหล่านั้นมัน มันมีโอกาสที่เราจะ มีช่องว่างระหว่างวันที่ ทำการขายได้น้อยนะครับ ก็อย่างข้อที่สองนะครับ ก็เป็นทำเลควบคู่กับคู่แข่ง ซึ่งมันจะเป็นอะไรที่ยากมากถ้าเรา ไปเปิดร้านแข่งกับร้านที่เขา เปิดมาก่อนเราอยู่แล้วนะครับ เพราะ ในสิ่งนั้นก็คือเราจะต้องไปสร้างฐานลูกค้าใหม่ เพื่อที่จะแข่งกับคู่แข่งของเรานะครับ อ่าเพราะว่าคู่แข่งของเราสมมติถ้าเขาเปิดร้านน้ำอยู่ก่อนเรา เขาก็จะมี ลูกค้าประจำ ซึ่งนี่แหละคือสิ่งสำคัญนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆหลายๆคนไม่ได้มองในสิ่งนี้อาจจะทำให้เพื่อนๆไม่ประสบความสำเร็จในการทำอาชีพขายน้ำนะครับ แล้วก็ข้อที่สามทำเลควบคู่กับแหล่งซื้อวัตถุดิบ ซึ่งทำเลควบคู่กับแหล่งซื้อวัตถุดิบ มันก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือเวลาที่เราซื้อวัตถุดิบ ที่ต้นทุนต่ำได้ เราก็จะสามารถเอามาบริหารจัดการ ในการทำธุรกิจของเรา ซึ่งเราก็จะเอาการตลาดนั้นมาแข่งกับคู่แข่งของเรา อ่าอันนี้คือสิ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนที่ทำอาชีพ ขายน้ำแล้วไม่ได้ศึกษาสามข้อนี้นะครับ นี่เป็นอย่างน้อยนะครับ เป็นเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่ผม เอามาแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าเพื่อนๆเปิดร้านน้ำแล้ว ศึกษาสามข้อนี้ มันจะสามารถเปิดโอกาสให้เราสามารถคืนทุนได้นะครับ การชงน้ำอร่อยเพียงอย่างเดียวไม่ได้หมายความว่า เราจะ คืนทุนได้นะครับเพื่อนๆเราจะสามารถขายได้เพราะในแต่ละคนนะครับเขากิน แตกต่างกันไป ให้เพื่อนๆจำไว้นะครับอาชีพขายชานมไข่มุกหรือน้ำครับ ทำง่าย แต่จะทำแล้วให้ได้ทุนคืนทำยากครับผมก็ขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับที่เข้ามาฟังนะ ขอบคุณนะครับขอให้เพื่อนๆประสบความสำเร็จในอาชีพขายชานมไข่มุกนะครับขอบคุณนะครับ